อ่ะสวัสดีครับ ก็วันนี้ผมจะพามาดูแอร์นะแอร์ เวลาใครเปิดแอร์นะครับ มันจะขึ้นอย่างนี้นะ ก็คือเป็นตัวเนี้ย จะเป็น H H6 นะครับ H H6 รู้สึกว่าจะเกี่ยวกับพวกอ่า อะไรอ่ะ อ่า blower ตัวหมุนนะครับอ่าอันนี้ผมก็ยังไม่ค่อยรู้ลึกเท่าไหร่เนาะ อันนี้จะมา บอกวิธีการแก้เบื้องต้นนะครับ อันนี้จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะ จะขึ้นโค้ดอย่างนี้นะครับ จะไม่ขึ้นเป็นตัวเลข ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ องศา เป็นอุณหภูมิที่เราต้องการนะ จะขึ้นเป็น H H6 นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาทำการแก้ไขกัน มาขึ้นฟอนต์นะครับ อันดับแรกนะครับ ให้ทุกคนกดปิดก่อนนะครับ อ่ะ ปิดในลักษณะนี้นะ ในแอร์ก็จะทำการปิดนะครับ อ่ะปิด ทีนี้ เรามาลองกดอีกรอบหนึ่ง กดสตาร์ทนะครับ อันนี้อุณหภูมิแอร์เริ่มทำงานแล้วนะครับ อันนี้เพื่อนๆเห็นไหม รอบนี้เขาจะขึ้นเป็นตัวเลขเลย ยี่สิบห้า องศานะครับ ทีนี้เตรียมด้ามอันนี้นะครับ ด้ามมีดโกนหรือใบมีดอะไรก็ได้นะครับ อ่ะเขี่ยไปที่ blower อ่า ตัวปั่นทำความเย็นนะครับ อ่าตัวนี้ เห็นไหมทุกคน ลมออกมาแล้วนะครับ เพราะว่าไอตัวอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะคล้ายๆเป็นลูกรอกอะครับ ตัวหมุนอะมันน่าจะสกปรกแล้ว ทีนี้มันกำลังในการหมุนอะมันไม่มีนะครับ เกิดการติดขัด พอมีเศษคราบสกปรกนะ อันนี้เราก็ต้องช่วยมันหมุนนะครับ อันนี้คือการวิธีการแก้เบื้องต้นนะครับอ่ายามฉุกเฉินเนาะ ถ้าหมุนไปแล้วมันยังไม่หายแสดงว่าตัวบอร์ดหรือว่าตัวมอเตอร์ตัวนี้อาจจะมีปัญหาอาจจะเสื่อมสภาพและเสียต้องให้ช่าง service เข้ามานะครับ อันนี้เป็นวิธีการแก้ การขึ้น H H6 เบื้องต้นนะครับ ที่ขึ้นโค้ด H H6 นะ ก็คือแค่ใช้ไม้หรืออะไรก็ได้ครับ ที่แบบว่าเข้าร่องได้แล้วก็ เขี่ยให้มันหมุนนะครับ ให้ตัว ตัวคล้ายตัวพัดลมครับหมุน อันนี้ก็จะเห็นได้ว่าเย็นแล้วนะครับ ไม่ขึ้นฟอแล้ว อ่ะอันนี้จะขึ้นเป็นตัวเลขแล้วนะครับยี่สิบห้านะครับ ยี่สิบห้าองศา ครับ ก็ โอเคครับ ก็วันนี้มาแนะนำเพียงเท่านี้ครับ ถ้าใครเจอปัญหาคล้ายๆกันนะครับ ก็ลองนำไปแก้นำไปใช้ดูนะครับ ก็ขอบคุณมากครับ